สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับในวันนี้เราพบกันในเรื่องคำในอักษรกลาง ซึ่งถือว่าอักษรกลางนั้น เป็นหมู่อักษรที่มีพยัญชนะน้อยที่สุด และจำง่ายค่ะ นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรู้จักกับคำในอักษรกลางกันเลยค่ะ อักษรกลาง อักษรกลางคือพยัญชนะกลุ่มหนึ่ง ที่มีรูปปกติเป็นเสียงกลางทั้งหมด ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผันเสียงวรรณยุกต์ไปในแบบเดียวกัน อักษรกลางนั้นจะมีทั้งหมด 9 ตัวด้วยกันค่ะ มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ อักษรกลางได้แก่พยัญชนะกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ดอชฎา และตอประตักค่ะ เรามาดูหลักการจำของอักษรกลางกันเลยค่ะ เจ้ ดู บ่อ ปลา กับ อาตี อีกครั้งนะคะ เจ้ ดู บ่อ ปลา กับ อาตี คำว่าเจ้นั้น เทียบกับตัวพยัญชนะ หรือตัวอักษร จอจาน ดู ตัวอักษร ดอเด็ก ดอชฎา บ่อ ตัวอักษร บอใบไม้ ปลา ตัวอักษร ปอปลา กับ ตัวอักษร กอไก่ อา ตัวอักษร ออ่าง ตี ตัวอักษร ตอเต่า และตอประตัก หรือที่นักเรียนจะคุ้นหูกันเลยนะคะ ก็จะมีหลักการจำอีกหนึ่งประโยคคือ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ซึ่งหลักการจำเหล่านี้ ก็นักเรียนเลือกใช้กับประโยคที่นักเรียนสะดวก และนักเรียนถนัดในการจำค่ะ อักษรกลางนั้นผันวรรณยุกต์ได้ 5 เสียง คือ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา ซึ่งอักษรกลางจะมีความสามารถพิเศษคือ การผันอักษรตรงรูป ตรงเสียง เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ กา กา ก้า ก๊า ก๋า บาน บ่าน บ้าน บ้าน บาน ออกเสียงพร้อมกันนะคะ กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า บาน บ่าน บ้าน บ้าน บาน เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า ออกเสียงพร้อมกันค่ะ เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ออย อ่อย อ้อย อ๊อย อ๋อย ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ออย อ่อย อ้อย อ๊อย อ๋อย ตัวอย่างคำในอักษรกลางนะคะ แต่งตัว กระจอก ซึ่งคำในอักษรกลางก็จะประกอบด้วยตัวอักษรที่อยู่ในอักษรกลางทั้งหมดค่ะ ตกใจ อากาศ ปวดใจ แดดออก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนได้รู้จักกับคำในอักษรกลางไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ